EP นี้มากับดวง ตอนศึกหมอดูสถานฟ้า
ถึงเรื่องมงคลแล้ว เริ่มศึกประชันหมอดูสถานฟ้ารอบ Final Battle ได้ ทิศบุรพาหมอกิเลน เด่นดึงดวง และทิศประจิม สินแสซูซี่ทรัพย์สินแซ่ซองสรรเสริญ โจทย์ของศึกนี้คือ น้องแม็กกี้ เพศชาย 23 ปี อาชีพเด็กฝึกงาน
เฮีย
ดูดวง
ฉันเริ่มก่อน ไอ้หนุ่มจากการคำนวณผังดวงดาวเธอเกิดปี 2545 สินะ
รู้ได้ไงครับว่าผมเกิดปี 2545 เดือนพฤษภา
ก็เพิ่งบอกอายุไปนับนิ้วก็รู้เปล่าวะ
ไอ้หนุ่มก่อนออกจากบ้านพกล่มไว้ซะภายใน2 วันเธอจะมีเคราะห์ทางน้ำ
เอ๊ยยังไงครับ
หมอกิเลนทำ damage ใส่สินแสซูซี่ทันทีเลยครับ
ไม่เลวนี่ต่อไป turn ของเดียน
สินแสซูซี่จะโต้กลับแล้ว จับตามองกันให้ดี
น้องแม็กกี้ค่ะงูเฮงน้องเนี่ยต้องราศีพฤษภแน่นอนค่ะ
อุ้ยถูกอีกแล้วอ่ะหมอดูมหัศจรรย์
ก็รู้ปีเกิดเดือนเกิดก็ต้องรู้อะเซ่
น้องคะถ้าน้องซื้อกล่องจุ่มจะมีโอกาสได้ตัว secret ถึง 50% เลยค่ะ
อะแขน
สินแสซูซี่ไม่น้อยหน้า เล่นใส่ฝ่ายแขนหักเลยครับ
การงานจะเด่นด้านสายแอนิเมชัน
เนื้อคู่จะมาช่วงปลายปี
Double KO ทั้งคู่หมดสภาพผู้ชนะคือน้องแม็กกี
ฮะไม่จริง
้
อะไรครับเนี่ยตอนถึงเวลาประหาร
เปิดศาล หลงสงเอ เจ้าได้กระทำการอุกอาจโดยการปล้นร้านไก่ทอด
การถูกใส่หลายอะคะกินแต่ไก่ย่างอะไม่เคยกินไก่หรอก
เครื่องประหารหัวไก่ย่างเปิดมีดประหาร
ไม่นะไม่นะ อย่าเม็ดอ่ะนี่
เอ้าสับไม่ได้เว้ยทำไมวันนี้มันฝืดจังวะ
เฮ้ย แหมกำลังโฟลว์เลย
ไหนไหนข้าเพิ่ง maintenance ไปเมื่อวานซืนเอง ไอ้หลงหลบสิเอ๊ะมันเปิดได้ยังไงเนี่ยมันเป็นอะไรของมันตรงนี้นี่เองต้องหยอดน้ำมันหน่อย
มาโอ้ยช่วยดู
เอ้า นี่ไงลื่นปื๊ดเลย อ้าว เองไปนอนเล่นอะไรตรงนั้นอ่ะ มาทำงานสิอย่าโอ้
แม่จ๋า
โอเคเอาใหม่ประหาร
ช่วยด้วย
อ้าย
หนูไม่เอากลัวหนู
โอ้ยแค่หนูยังกลัวเหรอวะเนี่ย
ไปทำเองเลยใครทำได้ทำเลยไม่เอาแล้ว
ข้าจัดการเองประหารเฮ้ยอะไรวะเนี่ยบอกแล้วใช่ไหมอย่าสั่งมีดออนไลน์มาไอ้พวกเห็นแก่ของถูกเฮ้ยเจ๋งคามือเลย
ไม่
หยุดนะเจ้าเป๋าแกนั่นแหละที่ปล้นร้านไก่ทอดและยังโยนความผิดให้หลงทรงเออีก
เย้ ฝามีตามีแววจริงๆ
เมื่อรู้ความจริงแล้วก็ช่วยไม่ได้
เฮ้ยอย่านะอย่าอย่า
เฮ้ยเอาปืนมาจากไหนวะเนี่ย
อย่า
อย่าอย่า
อย่านะ
อยู่
ช่วยด้วย
ฮะ
เอาจบแล้วเหรอวันนี้ปิดศาลเลยแล้วกันนะอูเว ตอนเลิกงามยามตบตี
มันมาถึงแล้ววันแห่งการประกาศว่าใครคือที่หนึ่งในเมืองนี้
ใช่แล้วว่าแต่วันนี้เป็นวันชงของลูกพี่นะครับ
เฮ้ยงั้นขอเป็นกาแฟละกันหวานปกติน้ำตาล1ก้อน
จะบ้าแล้วไม่ใช่ชงกาแฟนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับถ้าดวงไม่ดีก็อาจปราชัยได้นะครับ
แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ แกแน่ใจนะ
แน่ใจครับแดงเขียวเหลือง
ส้มฟ้าชมพูเขียวเข้มเขียวอ่อนดำเงาดำด้าน
ครบแล้วครับ
แต่สีมงคลมันเยอะจังวะ
เฮ้ยข้ามาแล้วออกมาเจอกันได้แล้วถ้าไม่ออกอ่ะฉันจะจัดการลูกน้องแกทีละคนทีละคน
หน่อยยามหน้ากันแบบนี้งั้นเจอกันหน่อยเว้ย
ยังออกไปไม่ได้นะครับเลิกที่นี่ต้องรออีก10 นาทีนะครับ
หน่อย
โอ้ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ลงไป กระจอกจริงเลยเรา ในที่สุดก็ได้เจอตัวแกเสียที
แกอย่าอยู่เลยซ้ายทะลวงไส้
พี่ครับตามดวงต้องเปิดด้วยหมัดขวาครับ
ฮะ
ลูกพี่ เชื่อผมนะครับคนราศีกุมอย่างพี่อ่ะถ้าทำตามที่ผมบอกเราชนะได้แน่นอน
แกว่าไงนะฉันเกิดราศีตุลเว้ยอย่าบอกนะที่แกดูดวงมาตลอด
สงสัยฟังผิดครับ
เรา
เรามาหาเรามามันเรามาเล่นกัน เสิร์ฟอารมณ์ขันในทุกวัน